อะไร เยอะสุดในประวัติศาสตร์ที่เคยหามา โอ้ทุกคนดูปูดิแต่ละตัวใหญ่มากนะครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาว่าแหหากดหนึ่งวังนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กดหรือเปล่านะครับบ่อนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ค่อนข้างมีกบเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปวักแหได้หรือเปล่าเพราะว่า นางลึกบางทีเราก็จัดกบไม่ทันนะฮะเพราะกบมันก็จะหนีไปเรื่อยๆนะครับ เราลงไปทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับก่อนจะลงไปเดี๋ยวเรามาดูบ่อก่อนนะครับ ค่อนข้างกว้างทีเดียว กดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาเราลงไปเดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับ บ่อก็ประมาณนี้นะครับ ได้ปูเยอะมากครับ มีแต่ปูตัวใหญ่ๆทั้งนั้น โอ้ดูดิ ปูอะไรบ้าง ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ยนิกนิ้ว กบโอ้ยอย่าอย่าอย่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวใหญ่ทีเดียว มาแล้วทิ้งอยู่ แล้วก็ได้แล้วนะครับ นะครับ กดเข้าคันที่ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ อุ้ยลืม ก็ประมาณนี้นะครับ ดูดิ ตัวใหญ่นะครับ ดูที่ปูเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ละหนึ่งแต้ม ตัวก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ ก็ในบ่อนี้ เห็นมันดุกลงไปหลายตัวนะแต่ยังเพิ่งได้ตัวเดียวนะครับ เราเอาวางไว้นี่ก่อน มันมีมกขึ้นมา ก็จะวางไว้นี่ก่อนนะอันนี้คือ หนีไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปใหม่นะครับ ได้อีกแล้วนะครับทุกคนสองตัว ทีนี้ได้เยอะหน่อยนะครับ ก็ปูก็เยอะเหมือนกัน สองตัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก โอ้ยเกิดลุก โอ้ยทุกคนลุกไอ้ อย่าดีจักได้อยู่นะครับ รอดนี้สองตัวนะครับโอ้ สายงาม รอดนี้ก็สองตัวนี้นะครับ โอ้ถือว่าได้อยู่ สวยอยู่นะครับ ตัวประมาณนี้ เดี๋ยวลงไปใหม่นะครับ ว้าวทุกคนตัวที่สี่แล้วนะครับ ตัวที่สี่ก็ประมาณนี้นะครับ ดุจัก จะลองจะลอง ตัวที่สี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ โอเค ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ค่อนข้างมีกบเยอะทีเดียวนะครับ ก็ตัวที่สี่ เดี๋ยวเราลงไปใหม่นะครับ อะไร โอ้ทุกคนตัวใหญ่มากนะครับ สองตัวนะครับสองแต้ง รอบนี้ก็เอาเรื่องนะครับสองแต้ง อุ้ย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 โอ้ตัวใหญ่ทีเดียว ว้าว โอ้สองตัวก็ประมาณนี้นะครับ ว้าว ได้สองตัวสองตัวสองล่อนะครับ ตอนนี้ก็หลายตัวแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้นี่ นี่ไง เราก็เก็บไว้นี่นะครับ น่าจะห้าหรือหกตัวแล้วนะครับอุ้ยจะล่วง นอกจากเราไม่ได้เอากระเป๋ามานะครับ เก็บไว้เงี้ย ห้ามหนีนะ ไปเราเท้าวาวอีเราเท้าสกปรก ว้าว ปูเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูดิ โอ้ทุกคนดูปูดิแต่ละตัวใหญ่มากนะครับ ก็ตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้ ปูนาหรืออะไร ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ เราไม่เอานะครับนอกจาก ปูแบบนี้ก็มีคนกินด้วยบางคนเขาไม่กินกันนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ ไป ไปไหนก็ไป ลงไปใหม่นะครับโอ้ได้ไซส์ใหญ่น่าจะมีอยู่หลายตัวแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไป ไปแล้วนะครับทุกคนโอ้ตัวนี้ว่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ ประมาณเกือบโลนึงนะครับ ว้าวเรามาดูกันนะครับ โอ้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณเกือบโลนึงนะครับ ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่า ที่เราได้หลายๆตัวเมื่อกี้นะ ก็ประมาณนี้นะที่ไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะ ว้าว เราได้น่าจะหกเจ็ดตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่สุด นะครับทุกคนแล้วก็วางแหเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ค่อนข้างหลายตัวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปขบวนก่อนนะครับ วางแหเมื่อกี้บ่อนี้นะครับ จะเป็นบ่อธรรมชาตินะครับไม่มีใครเลี้ยงไว้นะฮะ เราลืมอะไรเปล่า ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ เราเคยวัดหลายรอบอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนน้ำมันเยอะ ก็เลยทำให้เราวักแห่งระบาดหน่อยนึง รอบนี้น้ำมันลดลงทำให้วักแห่งง่ายนะครับ แล้วได้กดเยอะเลย ก็จอดลกไว้นี่นะครับ มาเรามาดูกดกัน ก็กินเปลือกหมดเลยนะครับ ก็ได้กบก็อยู่ในนี้ ตอนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ มาช่วงบะตอเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ผัก ผักก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ว้าว กดก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากี่แต้ม แต่ที่หนึ่ง แต่ที่สอง แต่ที่สองเขาคันจะเล็กหน่อยนึง แต่ที่สาม แต่ที่สี่ โอ้แต่ที่ห้ายังไม่ตาย ว้าว แรงนะแต่ที่ห้า แต่ที่ห้า แต่ที่หก แต่ที่เจ็ด แต่ที่แปด แต่ที่เก้า ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ยจะหนีไปไหนอย่าพึ่ง ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเก้าตัวนะครับ โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่สุดเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ไซส์โลก็ว่าได้ ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว นี่ ก็ได้ เยอะสุดที่เคย หากบมานะครับ ก็มีแต่ไซส์งามๆ ก็ถือว่าได้เยอะมากนะครับ เยอะสุดในประวัติศาสตร์ที่เคยหามา บางครั้งเราไปอาจจะได้น้อยนะแต่รอบนี้จะได้เยอะหน่อย ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็สำหรับที่นี้คิดว่าไม่มีกฎนะครับที่ไหนได้เยอะมากนะครับสำหรับที่นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ